ครับพี่น้องท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ บัตรออนไลน์หนึ่งร้อยเก้าบาทครับ อยู่อ่าศรีสะเกษครับ แต่เบิ่งสาวน้อยครับปะทะซองดูฮีครับรถแห่ซองดูฮีครับ อยู่ศรีสะเกษครับ เดี๋ยวช่วงบรรยากาศ อ่าตอนเล่นรถแห่เดี๋ยวผมอาจจะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยนึงครับ ฝากพี่น้องครับขอแบ่งกำลังใจไลน์ครับซื้อบัตรจองตัวครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ครับหรือ Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงครับ พร้อมพร้อมพร้อมแล้วครับ เป็นเช็คมอนิเตอร์แล้ว เช็คเช็คแต่มอนิเตอร์ครับแล้วก็เล่นได้เลย
บ่ว่าสิรู้ว่าเอาคือเอาหันทางนี้ดิ
ก็คือสมมุติว่าเขาหันมานี่เห็นบ่ข้างหลังข้างหลังเจ้าภาพแบบเออทั้งข้างบ้านบ่ปื้มเขาก็ปิดทั้งหลังไปทั้งหน้า ลงทงอย่างเดียวนะ บรรยากาศครับม่วนตั้งแต่ไปตั้งแต่แต่งตัวไปพี่แหละครับพี่น้อง
ม่วนค่ะพี่น้อง
มันพอจัง คักอีหลีได้รับเพื่อนเต้เสด็จเลย
พอจ้างตัวเนาะนักร้องกับไข่แน่เนาะผู้มีกับไข่แน่
เป็นป่าเบิร์ดวงค่ะ
มือมีกับไข่แน่นักร้องกับไข่แน่นักดนตรีกับไข่แน่
เซาเป็นมือมิกแล้วครับตอนนี้ครับ
อันเด้
พันกว่าบาท
ยูทูบเบอร์เมียนครับ ตื่นขึ้นผมมียัง คิดว่าไปไทยอยากให้เพิ่นเบิ่งว่าเบิ่งเนี่ย
อย่าสิแล้วเราใส่สูง
อาจารย์คิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกแป๊บนึงครับ
อาจารย์อึ้งสายโม้ครับ เจไปหาตัด ไม่ไพ่ใช่ ขาวไหม
ได้ได้แล้วครับ นี่แหละครับสมัยตะกี้แค่นี้เสร็จแล้วครับสมัยตะกี้มันขาดแค่กันไปนี่เสร็จเอามาล็อกนี่นะเนี่ยอาจารย์ล็อกให้มันไวมันตกเลย
ย้อนอีกหน่อยย้อนขึ้นอีกหน่อย ย้อนย้อนขึ้นอีกหน่อย เย่ตูดมันชิง โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาได้นอนพูละพูละชั่วโมงหนึงกับครึ่งชั่วโมงก็เป็นบุญเนาะอาจารย์ ครับเอาสนั่นเก่าล่ะครับ บ่นอนเลยก็ได้นะครับพี่น้องจ้างนะครับเนาะ จ้างที่มืด
แลนใส่หมดแล้วเนาะ
เรียน
One two one
นะ
one two two two
ทำไมอ่ะ
two two two
ขนาดไม่ได้รับน้ำมูเลยพี่น้องครับ
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
ไหวพังพี่เป้
ขัดโลกออกเนี่ย ขัดโลกออกยังไงเนี่ย
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับพี่นาค ดนตรีพร้อมโตเกียวพร้อม ครับ คนคนฟ้อนพร้อมครับทุกอย่างพร้อมแล้วครับตอนนี้ครับ
นอนอยู่ค่ะชั่วโมงหนึ่งค่ะ
น้องหลายได้นอนแล้วเนาะ
นอนอยู่ชั่วโมงเดียวค่ะ
ครับเอาท่านนั้นเก่าแล้วเนาะเขาเนาะ
แม่นค่ะนอนยังไรแถเสีย
ครับ ท่านนั้นก็เป็นบุญแล้ว
เสียเสียเวลาเสียเวลาหาเงินค่ะนอนอะไร
<laughs> งวดรถกำลังมาเลยที่บัดที่เดียวที่
ยี่สิบบาท
สวัสดีครับพวกคนปรากรมาแล้วครับ
น้ำแดงให้แน่พ่น
โอ้ฮอนครับฮอนฮอนฮอน
เดี๋ยว
อ่อนเนาะ
แดดเมืองไทยบ่คือยังแดดอยู่เกาหลีเลยครับ
เฮ้ย
เธอ เธอซื้อเธอซื้อน้ำแดงมาด้วยหน่อย
ซื้อยังก็
น้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแดงแทน
จากหาเบอร์
น้ำแดงใส่แก้วอะไรเออข้าวเจ้าซาบาท
ที่ไหน
น้ำอัดลมน้ำแดงนี่ละ
นี่ร้าน
ใส่แก้ว
ที่นั่นนะครับตอนนี้น้องๆเขาก็อยู่คำผุน
พอในห่าง
ครับ
คำผุนรวมมิตร
ครับ
ไปขออีพอทุนน้องบาสนะครับ
ครับ
ฝากพี่น้องในเด้อพี่น้องสาวน้อยครับจะเป็นครอบครัวเดียวกัน
เพิ่นสู้กันเลี้ยงเพลงไหมครับ
ซอยเมืองแย่งครับนี่คือ สาย ต้นน้ำของนุ่มโจ นะครับต้นชีวิต ของวงการเพลงวงการเคเจนุ่มโจเขา วงการของ ร้านอาหาร
เส้นทางบันเทิงเส้นเส้นทางการเป็นศิลปิน
แม่นครับเคยไปร้องอยู่ร้านอาหารตะวันแดงสิบห้ามือ แล้วก็ไปลินร้านนั้นร้านนี้แม่ ไปก็มวยวัดมวยเนี่ยหลายร้านแล้วตอนนั้นคือ ผมท่านร้านตังกีอยู่ดิร้านตังกีรัชดาคือไปเที่ยวอยู่
คือจอดติดครับพอดีเฮ
พี่เธอบอกไม่อีกแล้ว
ครับน้องอลิสาครับ
โอ้ ยยูทูบเบอร์ไม่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
แอลแอลน้ำไหลไฟใหม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตทำคลิปนะครับ
ทำโหลดค่ะทำหลายๆโหลดค่ะ ถ้าเด็ดถ้าเด็ดแล้ว
ป้าคือบุดีกับเกาใช่น้องล่ะ
โอ้ยกันที่หนึ่งก่อนเนาะ
เอ้ยสอนเนาะเบิ่งค้างเป็นค้างจมูกเป็นจมูกปากเป็นปากตาเป็นตา
โอ้ย ข้าง ข้างมันหน่อยจน
ครับ
ปกติมันย่องไทยผิดเนาะ
กกกกขาเป็นกกขา ขอไม้หน่อยจ้าไม้อยู่ไหนเอ่ย
ไม่อยู่ในกองไม่อยู่ในกอง
ไม้อยู่ในกล่อง กล่องไหน
กองไม่เหรอ กองไม่ไว้อยู่ข้างล่างอ่ะเออนั่นแหละ
เขาจะเป็นใส่คนตัวเล็กก็อาย
ครับแต่ตัวน้องครับน้องกินข้าวบ่ค่อยได้ครับตอนนี้ครับ
ฟ้าฟ้าอะไรก่อน ฟ้าอะไรก่อนใส่คนตัวเล็ก
ใส่คนตัวเล็กก็จะได้
เอ
ไม่กินเขาบ่ค่อยแซ่บอยู่
อ เอามา
ใส่คนตัวเล็กที่เรียนจะละอาย
ตายยัง เพิ่นเอาไปใส่เมื่อนั่นน่ะ
แล้วก็เลยโหลด
ยกกับ นั่นแหละเพิ่นเพิ่นเอาไปแมวล่าบ่ ถอดไฟที่แปดเด้อถอดไฟที่แปดนะ
โอ้ยอย่าใส่เสื้อ
เอาใส่ช่องไหน
ขาดเงิน
เดี๋ยวจะเฝ้านะครับจะเฝ้าเสียบด้วย
นี่เรามันของโบสนิทแล้ว
ครับจานนักดนตรีครับ กำลังเตรียมความพร้อมครับ
ไว้ขาดวงเหรอ มากันเต็มมันสิขาดก็ขาดเราก็ขาดก็
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมาฮอดบ้านงาน คือ บริเฮนะครับแต่ว่าเป็นให้จอดเล่นครับ เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศ
บอกเพลง เราบอก
บ้านงานให้เบิ่งครับ
เอาห้อมพวกไปฝากป้าเดี๋ยวแล้วแม่ไปฝากป้า โอ้แล้วไม่ไปฝากได้
ป้ากินหลายแล้วยายกินน้ำแน่ยายกินน้ำแน่
อยู่
ยายเพลงจังหวัด
ในตลาดโกสุมนะครับเลี้ยวบ้านเยียงของวัด
สาวน้อย เป็น แย่งในคอแย่งใจครับ ต้องมาความเมตตา
พายังบรรยากาศ รถแห่ครับ
ทางนี้เรียบร้อย
มีมุกดาแล้วก็ กุมภา
มาดูลีลาการมิกเสียงอาจารย์อึ่งครับ เฮ้ยพี่น้องครับจากล่าจากล่า ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศ ใกล้ชิดกับพี่น้องมากขึ้นครับ
อยู่ไหนครับวันนี้
อยู่ที่ไหนสักที่ครับ
อ่ะเงียบก่อน
อยู่ไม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 ่เขาไม่ได้ครับ
ก็อยู่วัดไง
ก็อยู่วัดครับอยู่วัดอยู่วัดอาจารย์อื่นจะมาบวชนะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศความมวลซิน บ้านเขากำลังกลับมาแล้วครับ มาแล้วครับป่าย นุ่มโจยมาปล่อยของครับวันนี้ครับ นุ่มโจยมาปล่อยของ
ไปยังล่ะไปของของนี่คือยัง
ก็เสียงครับ
บ่มีเสียงเสียงเสียงอยู่ไส
โจแบบ
เสียงข่อยนี่แม่อยู่ไส บ่ได้นอนแม่ อย่างสุดยอดบ้าบูวะ
ครับ พ่อบ้านสมัยครับ
บ้านเรา
พี่น้องเอาผมผมมาขึ้นเก่าแล้วพี่น้อง
ฝรั่งเลย
ครับตอนนี้คนรู้จักท่านสมัยประมาณหลายหมื่นคนแล้วครับตอนนี้
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาดูดูโซนะ
หัวใจผมหัวใจผมอีกหนึ่งท่านครับ
ครับผม
แต่ว่าคุณต้องดูแลสุขภาพเหมือนผมด้วย
ครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะบอกผมหรือบอกคุณว่าดูแลสุขภาพด้วย
มันทั้งสองคนนะครับ
คุณเอาเวลาไหนไปหลับไปนอน
อ่าก็อยู่ที่ผู้บริหารนะครับนอน
ทีมงานคนหลับคนนอนสำนักงานไง
ผู้บริหารนอนตอนไหนผมก็ต้องนอนตอนนั้นครับ
ครับ
ขอบคุณครับผู้กำลังใจพ่อบ้านกา
ครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งไล่สดกัน
ครับปฏิบัติหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีมงานบลบนอน
น้องสายเจ้าประมาณสิผู้
บอน้องไส้
ผู้ผู้เมื่อคืนนี่
น้องไส้ให้พักผ่อนแล้วครับ
มีบอยู่รอทางสีนะที
เมียอ่าเมียอยู่พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกจากไร่สนไอ้รถแห่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องน้องสายเขาอาจจะมาตอนรถเฮียอีกก็ได้ครับ
ครับผม
ครับครับพี่น้องฝากคลิปนี้สำนี้ครับ
นั่นนะครับ
สวัสดีคร
อันนี้อ้ายัได้อ้ายได้เนี่ยอ้ายมัน
บ ครับ
รอ
ครับครับ
ขอบคุณครับ